ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซีรีส์ HMG ครับผมนะและในวันนี้ครับเรามาอยู่ใน Minecraft Bedrock Edition กับ Mod Pack ที่มีชื่อว่า Mod Pack อะไรล่ะ ต้องเรียกว่า Add-on ครับ มาเดี๋ยวเราเริ่มสร้างโลกแล้วกันท่านผู้ชมจะได้รู้ว่ามันคือ Add-on อะไรนะ ก็เราจะตั้งชื่อว่าอะไรดีละเอาเป็น HMG แล้วกันนะครับ แล้วก็เอาเป็น Hardcore ไปเลยครับ เราจะท้าทายโดยการเล่น Hardcore นะ แล้วก็ในส่วนของ Add-on ที่เราจะ add เข้าไปนั่นก็คือ Origins พี อี ครับผม บอกเลยว่า โคตรดี mod นี้ แล้วก็ผมได้ใส่ในส่วนของ Add-on ที่มีชื่อว่า Actions and Stuff ไปด้วยนะ คือตัวนี้มันค่อนข้างดีมากเลยครับ อธิบายก่อนเผื่อท่านผู้ชมงง แต่ท่านผู้ชมน่าจะเห็นปกแล้วล่ะว่ามันเล่นอะไรกันนะ วันนี้ครับเราจะมาเล่นแบบสุ่มเผ่ากัน โดยสุ่มเผ่าครั้งนี้เนี่ยมีภารกิจอยู่ทั้งหมดแค่ mission เดียวในคลิปนี้เท่านั้นแค่ mission เดียวเลย ก็คือการตามหาเพชร อ่า มันอาจจะดูไม่ยากนะ แต่เผ่าแต่ละเผ่าเนี่ยมีความยากและง่ายแตกต่างกันครับ อืม น่าสนใจปะคือความยากง่ายของแต่ละเผ่าอย่างแบบบางเผ่าอาจจะ เอ่อร่อนได้ แต่ข้อเสียคือเลือดน้อยเบาบางอะไรนี้หรือหรืออย่างบางเผ่าที่แบบต้องอยู่ในที่มืดจะแข็งแกร่งขึ้นแต่อยู่ตอนที่สว่างจะอ่อนแอลงนะครับ ซึ่งวันนี้การที่เราจะมาเล่นเผ่าอ่ะ แล้วเราจะเลือกเผ่ามันก็ยังไงอยู่ เราจะเลือกเป็นแรนดอมเลยแล้วกันกับไป เฮ้ยเผ่าบี เดี๋ยวผมลองลองแปลให้ท่านผู้ชมฟังดูก่อนแล้วกันนะผึ้งเป็นสัตว์ที่ใจเย็น พวกมันจะบินชอบดอกไม้และก็ตาย โอ้โห เป็นคำอธิบายที่แบบ <laughs> ไม่กะให้ผู้เล่นเอ่อแบบดีใจเลยแล้วแบบเฮ้ยได้ผึ้งได้ผึ้งลงท้ายคำว่าตาย <laughs> มาครับความสามารถครับผม อันแรก Stinger คุณสามารถพกเหล็กในได้ครั้งละเจ็ดอัน และจะใช้ทุกครั้งที่คุณจะสร้างความเสียหายพิษ เมื่อเหล็กในหมดแล้ว คุณจะต้องตายอย่างแน่นอน มันหมายความว่าไงวะ อันนี้คือผมแปลออกมานะ ถ้าที่ผมเข้าใจคือ เราจะมีเหล็กเหล็กในเนี่ยเจ็ดอัน และจะใช้ทุกครั้งที่สร้างความเสียหายด้วยพิษ คือยังไง <laughs> ไม่เข้าใจ คือเอ่อเจ็ดอันแล้วทุกครั้งที่เราตีจะสร้างความเสียหายเป็นพิษเหรอ ไม่เข้าใจเหมือนกัน เดี๋ยวเราลองดูอันที่สองก่อน เราไปเจอในเกมเดี๋ยวเราก็รู้เองนะ ความสามารถที่สอง ผสมเกสร ระหว่างวันคุณสามารถยืนบนดอกไม้ดอกใดก็ได้ และแอบเข้าไปเอา Stinger ที่คุณอาจสูญเสียไปคืนมาได้ อย่างไรก็ตามการทำเช่นนี้จะทำให้ดอกไม้ดอกนั้นแตกหักทันที Stinger คือเกสรปะคือเกสรไหมโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวหยุดสักครู่นะครับ ตรงนี้ต้องอธิบาย skill ก่อนว่าในตอนที่ผมเล่นนะผมอาจจะไม่เข้าใจ skill แต่ตอนผมมาตัดผมฟังแล้วโอเคผมเข้าใจละก็คือต้องอธิบายก่อนว่าใน skill แรก skill ที่หนึ่งเนี่ยที่เป็นของเหล็กในใช่ไหม ซึ่งเราจะมีเหล็กในทั้งหมด เจ็ด อัน เจ็ด อันนี้จะลดไปทีละหนึ่งก็ต่อเมื่อเราตีติด critical และเราสามารถเอาเหล็กในคืนได้โดยการไปหาดอกไม้ และไปนั่งย่อที่ดอกไม้ครับ ซึ่งเราจะสามารถได้เหล็กในคืน ตรงนี้ต้องอธิบายแบบนี้ก่อนนะ โอเค เราไปรับชมกันต่อครับผม ไอ้ไอ้ตรงเนี้ยเนี่ย ไอ้คำว่า stinger ไม่เข้าไม่ไม่ไม่ค่อยเข้าใจว่ามันแปลว่าอะไร แต่เหมือนกับว่าเราเข้าไปเอามันได้เหมือนเป็นอาการฮิวไหมเออ ก็ไม่แน่นะ ความสามารถโหมันเยอะจังวะเฮ้ย คือเข้าใจป่ะว่าก่อนที่ผมจะมาอัด ผมก็ลอง add-on นี้ก่อนว่ามันใช้ได้ไหม ผมก็ลองมาใช้ผมตอนนั้นได้ได้เป็นนกจำได้ ผมได้มาเป็นนก แล้วคราวนี้คือผมมานกมันไม่มีความสามารถเยอะเท่านี้นะ มันไม่ยาวเท่านี้ด้วย อันนี้คือผึ้งครับผม ความสามารถที่สามเป็นพิษ เมื่อคุณสร้างความเสียหาย critical จะสร้างพิษร้ายแรงให้แก่เป้าหมาย ซึ่งจะอยู่คงนานถึง เจ็ด วินาทีด้วยกัน จากนั้นจะลดจำนวน stinger ลงหนึ่ง ความสามารถนี้จะไม่ทำงานกับสิ่งมีชีวิตที่มีผลอยู่แล้ว อืม อย่าบอกนะว่า stinger ถ้าเรามี เจ็ด อัน และถ้าเราสมมุติหมด เจ็ด อัน คือตายเหรอ ความสามารถที่สี่ ความตาย คุณสามารถสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แก่เป้าหมายที่คุณทำร้าย ซึ่งติดพิษร้ายแรง ก็คือตัวที่เราจะสร้าง damage ได้ ถ้ามันติดพิษอยู่ จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น เออ ประมาณนั้น น่าจะนะ แปลไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน และก็สองความสามารถสุดท้ายครับ รายวัน คุณจะทำงานได้ดีที่สุดในตอนกลางวัน ดังนั้นคุณจะอ่อนแรงและเคลื่อนไหวได้ช้าลงในเวลากลางคืน หรือแม้แต่ในช่วงที่ฝนตกตอนกลางวันก็ตาม ส่วนอันสุดท้ายครับ อายุการใช้งานสั้น ผึ้งมีหัวใจน้อยกว่ามนุษย์สามหัวใจ โอ้มันดีมีอะไรดีบ้าง <laughs> มีอะไรดีบ้างวะ ฮะ อ่ะ continue อันนี้คือมันเป็นความสามารถครับ ก็คือความสามารถแต่ละสาย แล้วก็สุ่มเลยแล้วกัน ปั๊บ Warrior ครับผม อันนี้ไม่เคยเจอ บอกเลยว่าเป็นความสามารถที่ท้าทายมาก <laughs> ไป ดูสิ อ่า มาแล้ว แล้วดู มีผึ้ง <laughs> มีเหล็กใน เห็นไหมครับข้างล่างมีเหล็กในอยู่เจ็ดอัน แล้วเราเกิดในทะเลทราย อุ้ย ตรงนู้นมีหมู่บ้าน เห็นไกลๆแล้ว ผมเห็นไกลๆแล้ว มีหมู่บ้านมาตรงนี้ด้วย ตรงนี้มีเอ่อในส่วนของฟาง นั่นคือเรามีแค่เจ็ดกี่หัวใจวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหัวใจ <laughs> จะบ้าตาย เดี๋ยวผมลองตี villager ตัวหนึ่งนะ ก็ไม่เป็นไรเลย แล้วเราลองแบบว่าตีติดติดคีย์ดิ นี่ไง โอ้ แปลว่าเราห้ามตีติดคีย์เลยป่ะ เพราะว่าถ้าตีติดคีย์ทำให้ เอ่อ ฝั่งศัตรูติดพิษได้ อย่างเงี้ย ถ้าสมมติเราตีอย่างเงี้ยไม่เป็นไร แต่ถ้าเราตีติดคีย์ปุ๊บ อ่า ไอตัวเข็มเราจะลด อ้าย <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ถ้างั้นเราก็แค่แก้ไขด้วยการตีไม่ติดคีย์แล้วกัน เราเอาเตียงมาด้วยเลยครับ เอามานอน เราไม่ได้เอามา save หรอก เพราะ save ไม่ได้ครับผม เอ่อ ขอแลกของหน่อยครับ มีของให้แลกไหมเอ่ย ดีของดีของดีเอามา <laughs> เอามาก่อนเลยเผื่อเราได้กินนะครับภารกิจวันนี้ของเราคือการหาเพชรนะและอะไรเนี่ยเนื้อกระต่ายเหรอ เอ๊ะแมวมันกินกระต่ายเหรอวะ <laughs> ไม่เข้าใจอ่าห้องนี้ไม่มีครับบ้านนี้ก็ไม่มีอย่างน้อยช่วงต้นเราก็ยังแบบว่าได้ของที่ค่อนข้างดีอยู่ครับก็ผมอาจจะตามหาเรือไหมถ้าเราตามหาเรือและตามหาสมบัติเราน่าจะมีโอกาสเจอเพชรได้มากกว่านะสำหรับการเป็นผึ้งเพราะว่า เราลงน้ำได้ปะ อ่าลงได้ไม่มีปัญหาเราเป็นผึ้งที่ค่อนข้างทนทานครับ ปกติผึ้งใน Minecraft มันจะไม่สามารถลงน้ำได้นะครับต้องบอกก่อนแต่เราสามารถลงน้ำได้ฉะนั้นก็ ค่อนข้างที่จะดีงามนะฮะเอาเป็นว่าการหาเพชรในรอบนี้เดี๋ยวผมจะไปหาเพชรด้วยการหาเรือแล้วกันมันจะได้แบบ รวดเร็วนะครับโอ้โหอาหารเราลดเร็วมากเลยอ่ะกินแล้วบิดสติลสติลสติลมันอ่านว่าสติลเหรอเมื่อกี้ใช่ไหม สตูปะฮะ อ๋อมืดแล้ว <laughs> ก็ว่าทำไมเราเดินช้าลงครับอ๋อมันมืดแล้ว โอ้โหเดินช้ามากเลยเนี่ย <laughs> อ่าถ้างั้นเตรียมเตรียมตัวนอนดีกว่าครับเดี๋ยวระหว่างอันนี้ก็ตัดไม้รอแล้วกันระหว่างรอมืด โอเคได้ไม้มาหกอันก็ถือว่าเยี่ยมมากเราก็คราฟมาแล้วครับโต๊ะคราฟครับสติ๊กมาก่อนแล้วก็นอน <laughs> เราจะไม่อยู่มืดเด็ดขาดอุ้ยอุ้ยโอ้โหอุ้ยชิบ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  ชิบชิบอะไรเนี่ยแม่งมามาอะไรตอนนี้โอ้โห โอ้ <laughs> น่าสงสารเขานะครับสงสารผมนี่แหละสงสารใครล่ะตายแล้วเอาไงดีวะแล้วเป็นซอมบี้เด็กด้วยโอ้โห บันเทิงละคราวนี้ถ้างั้นเดี๋ยวผมเอาแบบนี้ก่อนเอาดาบไม้มามันจำเป็นนะ เออตายแล้วโอเคโหแล้ว skeleton อยู่ตรงนั้น เอาไงดีวะเอาไงดีวะเออแถวนี้ยังไม่มีตัวโอเคเราครับเอ่อขนมปังมากินก่อนดีกว่าโอ้ย creeper โอ้โอ้ยเผลอเผลอกดเผลอกดโอ้ยอีกแล้วเนี่ยไอ้ไอ้ปุ่มนี้ไม่ชอบเลยจะเผลอเผลอไปแบบว่าสไลด์เร็วตลอด creeper โอเค เอาไงดีวะ <laughs> เอาไงดีไปเอาเตียงมาโอเคไอ้ skeleton หายไปละไปเอาเตียงก่อน โอเคได้แล้ววิ่ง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 หาที่นอนก่อนเลยครับเอาให้เช้าก่อนไม่ไหวถ้าเราต้องอยู่ในสภาพนี้ตีก็เบาเดินก็ช้าโอเคนอนไป ไม่มีตัวอะไรตามมาใช่ไหมโอเคปลอดภัยครับผมเช้าหายยัง <laughs> หายเถอะโอเคกำลังใกล้ใกล้หายไปครับโอ้โหแล้วหายช้ามากโอเคหายแล้ว <laughs> กว่าจะหายได้โอเคครับเดี๋ยวเราเอาไม้มา ครับโต๊ะคราฟใหม่เอ๊ะทำไมเราคราฟไม่ได้อ่ะเอามาเรียบร้อยได้เรือมาแล้วไปเดี๋ยวเราดูก่อนว่าแถวนี้จะมีซากเรือไหมนะถ้ามีซากเรือก็ถือว่า ตรงนั้นปะเอ้ยตรงนั้นอะไรอ่ะ อ๋อน่าจะเป็นดินน่าจะเป็นดินครับมองเป็นแบบว่าซากปรักพังๆเฉยเลย หาไอ้นี่ครับผมซากเรือเราได้ซากเรือเสร็จเราจะหาเราจะได้แผนที่มาไงซึ่งถ้าเราได้แผนที่มาปุ๊บเราก็จะเอาไปสำรวจหาสมบัติได้เออ ตรงนี้มี ซากประตูครับ ซากประตูมันไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้ว เราไม่ได้จะเป็น แล้วตรงนี้อะไรอะซากเรือปะเฮ้ย เจอแล้ว ซากเรือ โอเค แล้วเจอ Ocean Monument ตรงนี้ มา ลงไปเลย ดูซิว่าจะมี เอ่อ เรียกว่ากล่องไหมนะ กล่องขอเป็นกล่องแผนที่นะครับ โอ้โห ไม่มี <laughs> ดวง อุตส่าห์เจอแล้ว ยังไม่ ยังไม่มีเลย หรือว่าเราจะลงถ้ำ แต่ลงถ้ำมันเสี่ยงมากเลย เราเป็นผึ้งแล้วคือหัวใจมันน้อยมาก <laughs> มันน้อยมากเลยนะ ถ้าเราลงถ้ำไปโดน skeleton ยิงไม่กี่นัดก็ตายแล้วเนี่ย ผมว่าวิธีการหาเรือนี่แหละน่าจะ work ที่สุดแต่ เอ้ย นั่นเรือปะใช่ไหมตรงนั้นอะหรือว่าดิน อ่า ดิน <laughs> เออ ช่างมันปล่อยมันไป เดี๋ยวขึ้นไปตัดไม้หาอุปกรณ์ก่อนดีกว่า คือถ้าเรามัวแต่หาอย่างเงี้ย เราไม่อัปเกรดอุปกรณ์เราอาจจะตายได้ โอเค ได้ไม้มาแล้ว เราก็จะแปรรูปมาเลย แล้วก็ craft เป็น crafting table มา table โอ้ยลิ้น โอ้ย ทุบเรือออก ทุบเรือ โอ้โห ทุบยากมาก โอเค เดี๋ยวขุดหินตรงนี้ มีหินบ้างนี่นี่มี มีตรงนี้มี อ่ะ เดี๋ยวผมขุดก่อนแล้วกัน โอ้โห เจอเหล็ก แต่เหล็กก้อนเดียวแน่เลยดูทรงแล้วเนี่ย เหล็กก้อนเดียว เอ้ยแต่ก็ดีนะ ก้อนเดียวเราเอาไป craft โล่ได้ เออ ถ้าเราเป็นผึ้งโล่น่าจะสำคัญมากๆอ่ะ ก็เอามานี่ แล้วก็ทำไมมันไม่ขึ้นสูตรวะ เออ มันไม่ขึ้นสูตรครับ ไม่เป็นไร ก็ craft มา ได้ pickaxe แล้วหนึ่ง แล้วก็ craft ดาบเพิ่มมาครับอีกหนึ่ง โอเค แล้วก็ craft พวก พวกก็จำเป็น อ่า craft อุปกรณ์ให้เต็มชุดเลย แล้วก็ craft ขวานครับ รับ โอเค เยี่ยมมาก มา เดี๋ยวขุดอันนี้ก่อน iron โอ้กี่ก้อนเนี่ย ขอสามได้ปะ สองก้อน อ่ะ ก็ยังดี ก็ยังดี ขุดหินมาเผื่อหน่อยแล้วกันนะครับ โอเค อุปกรณ์น่าจะพร้อมแล้ว อาหารก็มีนะครับในระดับหนึ่ง ก็ถือว่า โอเค ไป ขุดบล็อกออก ไปหาเรือกันดีกว่า เอาจริง challenge เนี้ย มันน่าจะต้องแบบมีอะไรท้าทายเข้ามาในแต่ละ อี พี เนาะ ท่านผู้ชมสามารถแนะนำได้นะแบบว่า พี่เอา add-on นี้เข้ามาด้วยไหม อาจจะเป็นแบบที่ผมคิดไว้นะ อาจจะเป็นแบบ add-on ที่แบบว่าเป็นพวกภัยพิบัติ เออ อันนี้น่าสนใจ เอามาเพิ่ม add เข้าไป แล้วแบบเราเวลาสุ่มเผ่าอะไรเงี้ย แล้วมันจะได้แบบมีความ advance มากขึ้น แต่ผมชอบในความแบบว่า Bedrock มันใส่รายละเอียดตรงการพายเรือมันพายทีละข้างนะเว้ย แต่ในส่วนของจาว่าแม่งพายสองข้างควบพร้อมกันเลย เหมือนจะไม่ใช่ซากเลย เอ้ยแต่ตรงไม่แน่ ไอ้ตรงดำๆมันอะ ไอ้เนี้ยนะ อันนี้เป็นประตู Nether แต่ข้างหน้าน่ะ ไอ้ดำๆอะ ถ้าเจอจริงๆก็ขอเป็นแผนที่สมบัติ <laughs> นะ เราจะได้เอาไปหาเพชรไง หรือว่าแบบท่านผู้ชมอาจจะ challenge อื่นก็ได้นะ บอกว่าพี่ห้ามหาเพชรจากตรงนี้อะไรเงี้ย เหมือน อี พี นี้ห้ามหาเพชรจากเรืออะไรเงี้ย บอกได้นะ มืดแล้วเหรอ โอ้โห <laughs> มืดไวแท้เนี่ย โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยมืดมืดน้ำมืด เอ้ย มองไม่เห็น มีซอมบี้น้ำ เอาไงดีวะ นอน นอน นอนใต้น้ำไหม เดี๋ยวขอดูก่อนว่า ว่ามีของไหมนะ อ้าว มี สมบัติ โอ้โห อะไรเนี่ย <laughs> ไม่เจอสมบัติแต่เจอของดีเยอะครับ โอ้โห ถ้าเป็นเอาชีวิตรอดแบบปกติมันดีมากเลยเนี่ย เสียดาย <laughs> เป็น โอ้ยโอ้ย ขึ้นขึ้นขึ้น เกือบตาย ถ้าเป็นชีวิตรอดปกติคือมันเป็นของเริ่มต้นที่ดีมาก แล้วแถมเจอไอ้เอ่อ armor tram armor trim เออ armor trim ครับสองอันน่ะ สุดยอดมากเลยนะ หรือว่าเราไปนอนที่ฝั่งก่อนครับ ตรงนี้มันไม่น่ามีอะไรแล้วอะคือในเรือก็มีของแค่นี้ครับ มีแค่กล่องเดียวถ้าเป็นเรือสภาพนี้นะ เรือสภาพไม่สมบูรณ์มีครึ่งเดียวก็คือมีแค่กล่องเดียว อืม บ้านซอมบี้เหรอ ถ้าเป็นบ้านซอมบี้เรามาสำรวจได้นะ เรามาสำรวจแล้วหาแผนที่ได้ เออ ใช่ใช่ใช่ถ้างั้นเดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวเรามาหาบ้านซอมบี้กันดีกว่าเผื่อจะเจอแบบแผนที่น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยเออ <laughs> ไม่แน่นะ โอเค เช้าแล้ว เยี่ยมมาก เราไปหาที่เกิดซอมบี้น้ำกันดีกว่า จะมีแสงใช่ไหม นี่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 เจอแล้วเจอแล้ว ใช่ใช่ไหม แบบนี้น่าจะใช่นะ มันไม่น่าผิดอะไรนะ น่าจะใช่ อ่ะเดี๋ยวเราลองลงไปดู ก็โอ้โหเราลึกมาก รีบเลย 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 มีกล่องไหม กล่องแม่งอยู่ข้างใต้นี้แน่เลยนี่ <laughs> โดนกาเวลกบอยู่ครับ โอ้โห แล้วขึ้นน้ำนานมากครับ ผมไม่รู้ว่าเวอร์ชัน Bedrock อ่ะ ใช้ประตูได้ปะมันใช้ได้ไหมมันน่าจะใช้ไม่ได้นะ Bedrock เท่าที่จำได้ อาจจะต้องไปหาที่อื่น มันลึกเกินครับตรงนี้ ไม่มีไอ้ตัวนี้ด้วยไอ้ตัวอะไรนะแมกมาที่มันเป็นตัวสร้างฟองน้ำได้แม่งไม่มี ข้างหน้าก็มีอีกหนึ่งที่ครับ เออ ตรงนี้ก็น่าสนใจ เดี๋ยวลองมาดูก่อน อ่ะอาจจะลงไปได้ไหม ขอมีแบบแมกมาสักบล็อกหนึ่งทำไมเราไม่ขุดมาวะ เสียดาย <laughs> ถ้าขุดมา อุ้ย อู้ไอ้นี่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 เรือใหญ่ครับผม แล้ว amethyst ด้วยป่ะน่ะ <laughs> ตรงนั้นน่าจะ amethyst ด้วยนะ ใช่ไหมเออ ตรงนั้น amethyst เฮ้ย ไม่เคยเจอ amethyst ที่แบบว่าอยู่ใต้น้ำเห็นชัดๆแบบนี้มานานแล้วนะเนี่ย ลง โอเค รีบรีบหาก่อน หาแผนที่สมบัติ โอ้โห ซอมบี้น้ำชุบเลย อันนี้ ตรงนี้ไม่มี ไม่มีกล่อง โอเค ขึ้นก่อน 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 อากาศจะหมด อากาศน้อยมาก อากาศน้อยมาก เอออ้ายโอ้โอเค ลงไปใหม่ เดี๋ยวขอดูข้างใต้นี้สิ ไม่มีเลย ตรงนี้ล่ะ มี ไม่มีแผนที่สมบัติ เอ้ย อย่าเพิ่งมา ชิปแล้ว ชิปแล้ว ชิป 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 ตาย ตายอย่างงี้ เออโอ้ย หาเพชรแบบนี้ก็เสี่ยงอะเนี่ย เสี่ยงตายครับ ก็ ก็ ก็ตายแล้ว โอเค เอาเป็นว่า part นี้ก็จบแบบ mission fail แล้วกันนะครับ แล้วดูมันเดิน แหม เดิน <laughs> เดินเยาะเย้ยเข้ามาเอาศพอีก โอเค สำหรับ part นี้ครับ เราได้กลายเป็นชนเผ่าผึ้งนะ เป็นโคตรยากเลย ฝากกดไลค์คนละทีครับ แล้วก็ถ้าใครชอบซีรีส์แบบนี้ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ สามารถกดติดตามให้ได้ครับ แล้วก็ใครแบบว่าอยากได้รับการแจ้งเตือนมาดูก่อนใครเลยเนี่ย มาคอมเมนต์ก่อนใคร ผมคนแรกครับพี่อะไรเงี้ย ก็กดกระดิ่งไว้ด้วยครับ เวลาแจ้งเตือนก็จะมีการแจ้งเตือนเนาะ ก็ไปเจอกัน part หน้าครับ บ๊ายบาย